โอ้ โอ้ ไม่ให้โอกาสเราเลยเหรอพวกนาย ทำไมพวกนายใจร้ายกับเราขนาดเนี้ย ถ้านายจะมากันเยอะขนาดนี้นายเอาสมองเราไปกินเลยดีกว่า
No, no, don't touch me there, is what I told my uncle, but he didn't seem to care. It's my secret little spot, and I don't wanna share.
สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Mini World และ map ที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือ map Zombie Evil สอง พอเข้าเกมมาเราก็จะอยู่ในห้องอะไรสักอย่างที่เหมือนเป็นห้องเก็บอุปกรณ์สำหรับเราในการต่อสู้กับ Zombie ที่มันอยู่ภายนอก oh my god มันเยอะเต็มไปหมด แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะหยิบปืนและชุดเกราะพวกนี้เพื่อมาบวกกับมัน โอเค ตอนนี้ผมก็หยิบของมาเต็มไปหมดแล้ว ตอนนี้เราก็จะเติมกระสุนให้มันเยอะๆนะครับ เพราะว่า Zombie มันน่าจะเยอะมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปทักทายตัวนี้ซะหน่อย นายเป็นตัวอะไรอะแต่นายดูเท่มากเลย เราอยากได้ชุดนายมาใส่ ปืนนายก็ดูเท่ดีขอได้หรือเปล่า หลังจากนั้นเราก็จะลงไปตามท่อนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมานานานาเจอ Zombie ตั้งแต่เริ่มเกมนะครับผมไม่ต้องไปไหนไกล มันอยู่แค่ปากทางนี้เอง ลักษณะมันจะปีนบันไดไม่ได้ อย่างนี้ก็เสร็จพี่สิน้อง เป็นไง ความแม่นยำของพี่เนี่ยมันเหลือล้นซะจริงๆ อะไรสองตัว สองตัวอยากจะเอากับพี่ด้วยหรือเปล่า อืม มาดิครับเฮ้ย นายใช้ปืนน่ะ นายไม่กล้าจริงนี่หว่ามาต่อยกับเราเปล่า เฮ้ย คนมีปืนนะใครเขาจะไปต่อยด้วยอ่ะนั่นนั่นค่อยๆมาเหรอ ไม่ได้กินพี่หรอกพี่เนี่ย ของจริง และหลังจากที่ผมได้เคลียร์ท่อระบายน้ำเสร็จสิ้น ตอนนี้เราก็จะขึ้นบันไดไปโดยที่ผมยังลังเลอยู่ว่าผมจะควรขึ้นไปนั่นไงว่าแล้ว Zombie ครับผม Zombie รอบนี้มันลงบันไดได้ด้วย รอบเมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งตัวเอาใหม่มาดิ โอ้โห มากัน โอ้โห เยอะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ แป๊บหนึ่งนะ ถ้านายจะมากันเยอะขนาดนี้นายไปตั้งทีมฟุตบอลได้เลยนะเนี่ย โอ้โห กี่คนเนี่ย ขอลงท่อก่อน ขอลงท่อ ขอ มันมาลักษณะมันจะไม่ให้ผมลงท่อนะครับพี่น้องครับ โอเค ไม่เป็นไร ให้งั้นเราบูสะบั้นหันแหลกไปเลยแล้วกัน และปืนเรานี่มันจะเบาไปไหนเนี่ย เฮ้ย ยิงแทบไม่เข้าเลยพุทโธ แต่ก็ยังว่านะ แมปนี้มันเล่นกันหลายคนนะครับผม อันนี้ผมมาเล่นแบบโซโล่ มันยิง Zombie แทบไม่เข้าเลย แล้ว Zombie นี่ยังเยอะ โอ้โห แล้วจะเล่นยังไง ขอลงท่อ ขอลงท่อ ขอลงท่อก่อน โอ้ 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 ไม่ให้โอกาสเราเลยเหรอพวกนาย ทำไมพวกนายใจร้ายกับเราขนาดเนี้ย ถ้านายจะมากันเยอะขนาดเนี้ย นายเอาสมองเราไปกินเลยดีกว่า พุทโธ โอ้โห เยอะ เยอะไป เยอะไป เยอะจริงๆนะเนี่ย อันนี้เยอะเกินไปแล้ว แล้วหลังจากที่ผมได้ทำการเคลียร์พวก Zombie ที่อยู่ปากหลุมท่อระบายน้ำได้ ผมก็มายิงสอยแบบระยะไกลอย่างนี้แหละครับ มันดูปลอดภัยกว่ากันเยอะเลยเนี่ย ค่อยๆยิงตะมุตะมิ แล้วผมก็จะค่อยๆกระดึบกระดึบไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรา แต่ว่าพวกนายเนี่ยไม่คิดจะช่วยเรายิงหน่อยเหรอฮะ อยู่กันเป็นแผง หลังจากที่เราเคลียร์ Zombie ได้ระยะเวลาหนึ่ง เราก็จะได้เข้ามาในห้องอีกห้องหนึ่ง ซึ่งมันจะมีเอ่อเลื่อยไฟฟ้า แน่ๆเลยเลื่อยไฟฟ้าเหมาะสำหรับการกำจัด Zombie หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวผมจะไปทดลองและนี่ก็มีกระสุนให้เราเก็บด้วยอ่ามันเป็นอะไรที่ดีเพราะว่ากระสุนเรานี่เมื่อกี้หมดไปประมาณหมื่นกว่านัดโอ้ Zombie มันเยอะก็ต้องยิงเยอะเป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะพอออกมานี่ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะเราก็สอย Zombie ข้างทางไปแต่เดี๋ยวนั่นทุกคนดูนั่น เรารู้สึกได้ว่ามันจะมีคนมาช่วยเรา have join the game มาหนึ่งคนว่ะเฮ้ยนี่ผมกะว่าจะมาโซโล่แต่ว่ามีคนกดจอยห้องผมเข้ามาอย่างนั้นเหรอดีมากเพื่อนโอเคเพื่อนนายเราเปิดทางให้นายแล้วนายวิ่งเข้ามาได้เลยเออไปแล้วเว้ยแลมโบ้โอ้โหมันปลุกไปเหมือนแลมโบ้แลมโบ้เฮ้ยนายนาย Zombie มันเยอะนะนายนายวิ่งเข้าไปอย่างนั้นจะรอดปะเนี่ยนายเชื่อเราหน่อยดีเออช่วยกันยิงช่วยกันยิงเดี๋ยวก็เคลียร์หมดเองโอ้นายไม่ยิงเลยโอ้นายวิ่งอย่างเดียวเลยนายวิ่งทำไมอ่ะนายวิ่งทำไมก่อนฮะนายวิ่งทำไมอ๋อวิ่งเข้าห้องไปเฉยนายไม่เคลียร์ Zombie ก่อนวิ่งเข้าห้องอะ เออไม่น่ารอดครับทุกคน เออเพื่อนเราเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานก็กลายเป็น คุยกับรากมะม่วงไปซะแล้วแล้วมันก็ลาก Zombie มาให้ผมกองเบ้อเร่อเลยเอียงวะและเนี่ยผมก็ต้องมานั่งเคลียร์ Zombie อีกแล้วโอ้โหเอาละได้เวลาลองอาวุธใหม่ของเราแล้วนั่นก็คือเลื่อยยนต์ไฟฟ้าอะโชอ้าวเฮ้ยมันล่นมันเหมือนมันล่นระยะทางเข้าไปหา Zombie ให้ Zombie มาตีเราตกลงนี่มันคืออาวุธในการปราบ Zombie หรืออาวุธในการฆ่าตัวตายวะเฮ้ยงงว่ะโอเคตอนนี้เราก็เคลียร์ห้องได้แล้วนะครับดูเหมือนว่าตรงเนี้ยมันจะมี supply ให้เรานะครับผมโอ้มันมีเนื้อสเต็กให้เราด้วยเนื้อสเต็กมันจะเพิ่ม stamina ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นและนี่ปืนเว้ยปืนอะไรอ่ะ เอ้ยปืนปืนลูกโม่เหรอเอ้ยลักษณะจะเป็นแมกนัมใช่ป่ะ
นี่มันจุดสี่สี่แมกนัมนี่หว่าเฮ้ยปืนจุดสี่สี่แมกนัมเนี่ยมันเป็นของโปรดของพี่เลยนะสมัยที่พี่เล่นเกมแบบพวกเกมยิงหัวกันอะไรอย่างเงี้ยอ่าโอเคเคลียร์ห้องนี้ได้ยามาเพิ่มด้วย
เฮ้ยมันเป็นของดีนะ
หลังจากที่เราได้ของตามที่เราต้องการแล้วเราก็ต้องเดินทางต่อแม่งให้ลงท่อระบายน้ำอีกแล้วและแน่นอนในท่อระบายน้ำมันก็ต้องมี Zombie รอเราอยู่ถามจริงลงมาทำไมแล้วลงมาได้ยังไงแล้วข้างล่างนี่มีสมองให้กินเหรอถึงลงมาอยู่ในท่อระบายน้ำกันฮะมาจุดวัดใจปีนขึ้นท่อระบายน้ำเนี่ยมันจะต้องมีฝูง Zombie ดักรอเราอยู่โอ้โหอ้าวมีอยู่สองตัวโธ่ก็นึกว่าจะเหมือนว่าท่อระบายน้ำเมื่อกี้ถ้าท่อระบายน้ำอันแรกนี่โผล่ขึ้นมานี่ Zombie มาเป็นฝูง
แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าดีไปว่าเราจะได้มีเวลาในการเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะไปต่อโอ้ยผมชอบปืนอันนี้มากเลยปืนอันนี้แม่งยิงแรงมากอะทุกคนมันยิงโป้งโป้งประมาณสามนัดยิงเข้าหัวนี่คือ Zombie ลงไปคุยกับรากมะม่วงกันเลย
เฮ้ยนี่พวกนายน่ะเข้าไปทำอะไรกันในนั้นฉันมีความรู้สึกว่าในนั้นมันจะต้องมีหีบสมบัติให้ฉันเก็บเพราะฉะนั้นพวกนายตายซะโฮโฮโฮมีหีบสมบัติแต่ว่า ไม่มีอะไรในหีบเลยอะไรวะโอ้โหอุตส่าห์เสียเวลาเคลียร์ตั้งนานไม่มีอะไรให้เก็บเลย
อมแม่เจ้าผมเพิ่งจะสังเกตว่าเวลาของเกมนี้กำลังจะหมดลงถ้าเวลาหมดนั่นก็หมายความว่าผมจะแพ้ใช่ไหม
ความรู้สึกของผมในตอนนี้มันก็เหมือนกับการที่ผมกำลังทำข้อสอบอยู่แล้วคุณครูก็เดินเข้ามาบอกว่า มันกำลังจะหมดเวลาแล้วสิ่งที่ผมทำได้ก็คือ พยายามทำข้อสอบให้เร็วที่สุดนั่นหมายความว่าผมก็จะเดินไปให้ทั่วให้หมดนะครับว่าหาทางออกมันอยู่ตรงไหนว่าเฮ้ยแล้ว Zombie มันเยอะจัด
เลยเออ แล้วก็ตายไม่ไหวนะอย่างเงี้ยปืนยิงเบาเกินอย่างนี้ผมต้องใช้ปืนที่มันต้องดูโฆษณาจะได้แรงๆเอ่อมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะนี่นะเอาเป็นว่ามันก็แรงขึ้นมานิดหน่อยแล้วกันอะดีกว่าไม่มีปืนใช้วะโอ้โห Zombie ฝูงเดิมตัวเดิมนายไม่คิดจะแบบมาผูกสัมพันธ์ทำไมติดกับเราหน่อยเหรอนายจะกัดสมองเราอย่างเดียวเลยและนี่ปืนอะไรเนี่ยมีแสงฟุ้งฟิงด้วยแต่ยิง Zombie แทบไม่เข้าไม่ไหวอย่างนี้ต้องลองดาบพี่เชื่อว่าดาบเนี่ยมันจะต้องทรงพลังยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นเน่นเน่นเน่นไม่ได้แรงเลยสักนิดเดียวไม่เป็นไรใช้ skill ไม่ work อย่างนี้ต้องเปลี่ยนเป็นตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาอ่ะอ่ะมันก็ได้อยู่นะถ้าเป็นเล่นมาดราหน้ากันเข้ามาให้หมดต่อจากเนี่ยพี่จะเปลี่ยนจากโหมดแลมโบ้กลายเป็นคิริโตะเฮ้ยเราก็คือนักดาบที่ผ่านทางมานายพวกนายรู้จักเอ่ออาซึนะหรือเปล่าตอนนี้เรากำลังตามหาอาซึนะอยู่เฮ้ย Stream Burst Star ใส่สักทีดีไหมเนี่ยเอ้ย Star Burst Stream ถึงแม้ว่ามันจะเป็นดาบที่ตีระยะประชิดดีแค่ไหนแต่ว่าไอ้ฝูง Zombie ฝูงเนี่ยมันก็มันก็จะเยอะไปนะเราลักษณะว่าเราจะตีมันไม่ได้และล่ะโอ้โห คือมันตีไม่ทันทุกคนดูดิโอ้ตายอีกแล้วโอ้
โอ้ยเนี่ยเปลี่ยนเป็นปืนแล้วมันก็ยังสู้ไม่ได้คือมันเยอะจัดๆเลยอะครับนี่คือโซโล่ไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปเรียกเพื่อนมาช่วยกันลุมแล้วนะหมั่นไส้
ทุกคนผมรู้แล้ว Zombie มันบินไม่ได้เว้ยเพราะฉะนั้นผมจะซื้อ jetpack แล้วผมก็จะบินขึ้นที่สูงแล้วสอยหัว Zombie ลงมาจากที่สูงเป็นไงโอ้โห genius บินขึ้นท้องฟ้าแบบสง่าผ่าเผยเป็นไงล่ะอ้าวตกเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคุมยากเหมือนกันนะเนี่ยอ่า Zombie นายบินไม่ได้อะเด้ปีนรถก็ไม่เป็นโอ้อย่างนี้หวานหมูละ
จากนี้ไปจะเป็นการระดมยิง Zombie ที่มันสุดแสนจะ easy ที่สุดในประวัติการไม่น่าเอาปืนกระบอกนี้มาเลยเบาชิบหายเฮ้ยน้องเป็นอะไรอ่ะน้องอยากจะกินสมองพี่เหรอแน่จริงน้องก็ปีนขึ้นมากินสมองพี่สิเฮ้ยปีนไม่ได้งั้นเหรออุ๊ยน่าสงสารจุง
ผมว่าข้างบนนั้นมันจะต้องมีอะไรที่มันลึกลับซับซ้อนและซ่อนเงื่อนบินขึ้นไปเลยดีกว่าบินขึ้นไปสู่ตัวอะไรวะแป๊บหนึ่งนะ นายตัวใหญ่มากเลยนายเป็นบอสเหรอ นายไม่ตีเราเหรอเราอยู่ข้างหลังนายอ้าวโอเคโอเคมันตีมันตีไว้ทุกคนแม่ไม่น่าไปสะกิดมันเลยอ่าไม่เป็นไรครับผมไล่ยิงเรื่อยๆเดินช้านายนายเดินช้ามากเลย นี่นายเป็นบอสจริงปะเนี่ยทำไมนาย easy ขนาดเนี้ยครับ นาย drop อะไร นาย drop บันไดมาให้เราเนี่ยนะ หลังกำแพงเนี่ย ถ้าไม่มีไททันมันก็ต้องมีทางออกให้พี่แล้ววะ ดูมีฮอจอดอยู่ขนาดนี้มันต้องเป็นทางออกให้พี่แล้วไหมนี่คือมัน drop บันไดมาให้ก็คือเพื่อจะปีนกำแพงนี้ใช่ปะโอเค อย่างนี้ผมมี jetpack อย่างนี้ easy เลยนี่หว่า เพิ่งรู้นะเนี่ยถ้าเกิดว่ามี jetpack แล้วมันจะสบายขนาดเนี้ยซื้อมาตั้งแต่แรกแล้วเออขึ้นฮอแล้วไงต่อกดปุ่มเหรอ อ๋อแล้วเราก็จะได้รับอิสรภาพจากฝูง Zombie พวกนี้แล้วสินะแป๊บหนึ่งนะฮะอะไรนะ โดนโจมตี เครื่องจะตกเหรอเหลืออะไรเฮ้ยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเฮ้ นายพูดโอ้จู่ๆก็ให้จบอย่างนี้เลยเหรอนี่หมายความว่าเราจะต้องตามไปเล่นภาคสามต่อใช่ไหมเนี่ย ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ map Zombie Evil สอง นะครับผมก็ใครสนใจก็ลองไปโหลดมาเล่นได้นะ วันนี้ผมเฮียติดเกมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ผจญภัยในโลกของ Sandbox ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆใน Miniworld ดาวน์โหลดฟรีได้ที่ Play Store และ App Store หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่อง Official ของ Miniworld ตามนี้ได้เลย